รวม 9 สถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหารเป็นอีกหนึ่งจังหวัดในแถบลุ่มแม่น้ำโขงที่มีความสำคัญด้านเศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เชิญรับชมความงดงามของจังหวัดมุกดาหาร หนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ควรค่าแก่การมาเยือน 1. หอแก้วมุกดาหาร ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง หอแก้วมุกดาหารเป็นหอคอยสูงที่ทันสมัยอีกแห่งหนึ่ง และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหาร สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2539 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนื่องในวโรกาสทรงครองราชย์ครบ 50 ปี โดยหอคอยนี้มีความสูงจากระดับพื้นดิน ถึงระดับหอชมทัศนียภาพ 50 เมตร และถึงยอดลูกแก้วมุกดาหาร 15 เมตร รวมความสูงทั้งสิ้น 65.5 เมตร มีทั้งหมด 7 ชั้น ซึ่งเราจะพาทุกคนขึ้นลิฟต์ไปชมชั้นบนสุด นั่นคือชั้นที่ 7 ก่อนนะคะ
เย็นมากเลยค่ะ ดีมาก ข้างล่างร้อนมาก
ชั้นที่ 7 เป็นหอชมทัศนียภาพ โดยมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 18 เมตร สามารถชมทิวทัศน์รอบตัวเมืองมุกดาหาร และแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวได้ค่ะ ชั้นที่ 7 นี้ได้ออกแบบให้เหมือนลูกแก้วมุกดาหาร มีลักษณะกลมสีขาวหมอกมัว ซึ่งแก้วมุกดาหารนี้เป็นหนึ่งในนพรัตน์ 9 ประการในตำนานของไทยภายในลูกแก้วมุกดาหาร เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปเนื้อเงินแท้บริสุทธิ์ผสมทองคำ ปางมารวิชัย หน้าตักกว้าง 20 นิ้ว นามว่าพระพุทธนวมิ่งมงคลมุกดาหาร และมีพระพุทธรูปประจำวันเกิดทั้ง 7 วัน เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา ต่อไปเราก็จะพาทุกคนเดินลงไปที่ชั้น 6 นะคะ ชั้นนี้ก็เป็นหอชมทัศนียภาพ 360 องศาเช่นกัน โดยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะมีกล้องส่องทางไกล ที่เราจะสามารถมองเห็นผู้คนและเมืองสะหวันนะเขตได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
ซูมอะไรได้ไหม เออ เอา อือ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงไปที่ชั้น 2 ค่ะ โดยเราจะได้เดินลงบันไดวนที่เป็นแกนของหอคอย ซึ่งมันคือชั้นที่ 3 ถึงชั้นที่ 5 แกนกลางของหอคอยสูง 39.6 เมตร มีเส้นผ่าศูนย์กลางตัวแกนหอคอย 6 เมตร และมีชานพักให้เราได้ชมวิวเป็นช่วงๆ เราเดินจนเกือบเวียนหัวเลยค่ะ ใครที่ไม่อยากเดินก็สามารถลงลิฟต์ได้นะคะ ถึงแล้วค่ะชั้นที่ 2 ของหอแก้วมุกดาหาร ชั้นนี้ได้จัดเป็นนิทรรศการประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของ 8 ชนเผ่าในจังหวัดมุกดาหารได้แก่ ไทยข่า ไทยกะโซ่ ไทยกะเลิง ไทยอีสาน ไทยย้อ ไทยแสก ไทยกุลา และผู้ไทยค่ะ ชื่อชนเผ่าเหมือนกับที่เราเคยได้ยินในจังหวัดนครพนมเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาชั้นที่ 1 เป็นจุดท้ายสุดนะคะ ชั้นที่ 1 เป็นส่วนฐานของหอแก้วมุกดาหาร ซึ่งเป็นอาคารทรงเก้าเหลี่ยม ชั้นนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะและวัฒนธรรม แสดงเครื่องมือเครื่องใช้ในการดำเนินชีวิตของชาวบ้าน ที่มีทั้งแบบที่ชาวอีสานบางพื้นที่ยังใช้อยู่ และก็แบบโบราณที่หาชมได้ยากมาก แต่เราสามารถมาชมได้ที่หอแก้วมุกดาหารแห่งนี้ค่ะ หอแก้วมุกดาหารเปิดให้เข้าชมทุกวัน เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ราคาบัตรเข้าชมคือ เด็ก 10 บาท และผู้ใหญ่ 30 บาทค่ะ 2. ตลาดอินโดจีน ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง ตลาดอินโดจีนของจังหวัดมุกดาหารเป็นตลาดที่ใหญ่และมีชื่อเสียงมากในแถบอีสาน ถือว่าเป็นตลาดอินโดจีนที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนสำราญชายโขง เปิดเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาของทุกวันนะคะ ตลาดนี้เป็นแหล่งรวมสินค้านำเข้าจากนานาประเทศ เช่น รัสเซีย จีน เวียดนาม และสปป.ลาวเป็นต้น ที่นี่มีสินค้าแทบทุกประเภทเลยค่ะ จำหน่ายสินค้าทั้งราคาปลีกและส่ง นอกจากสินค้าที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแล้ว ตลาดอินโดจีนแห่งนี้ก็ยังมีสินค้าพื้นเมืองของชาวมุกดาหารมาจำหน่ายอีกด้วยนะคะ 3. วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรม ตำบลศรีบุญเรือง อำเภอเมือง ตามข้อมูลที่เราค้นเจอในเว็บไซต์สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมสร้างเมื่อปี 2461 ค่ะ ซึ่งก็นานมากๆเลยนะคะ เวลาล่วงเลยผ่านไปวัดนี้ก็ได้กลายเป็นวัดร้าง จากนั้นในปี 2525 วัดก็ได้ถูกบูรณะซ่อมแซมขึ้นมาอีกครั้ง และวัดก็ได้พัฒนาให้สวยงามและดีขึ้นตามลำดับ อย่างที่เรากำลังจะได้รับชมในคลิปนี้นั่นเองค่ะ จุดแรกที่เราจะไปก็คือเราไปบูชารอยพระพุทธบาทจำลองก่อนนะคะ โดยรอยพระพุทธบาทนี้มีความกว้าง 80 เซนติเมตร และยาว 1.8 เมตรค่ะ จากนั้นเราก็ไปสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นามว่าพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย องค์พระมีหน้าตักกว้าง 39.99 เมตร สูง 39.99 เมตร และมีความสูงจากฐานถึงยอดเศียร 84 เมตรเลยทีเดียวค่ะ ก่อนอื่นเราจะพาทุกคนไปชมรอบๆองค์พระก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะพาทุกคนไปขอพรพระที่จุดไฮไลท์ ที่ใครมาแล้วต้องไปขอพรที่จุดนั้นทุกคน และนี่ก็คือจุดไฮไลท์ที่เราได้พูดถึงก่อนหน้านี้ เรามาขอพรพระเจ้าใหญ่แก้วมุกดาศรีไตรรัตน์ไปพร้อมกันเลยนะคะ จุดต่อไปที่เราจะไปก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์สำคัญของวัด นั่นคือการไปบูชาพญาศรีมุกดามหามุนีนินปานนาคราช องค์พญานาคที่มีความยาว 122 เมตร สูง 20 เมตร ซึ่งถือได้ว่าเป็นพญานาคที่ยาวที่สุดในโลกเลยค่ะ สิ่งที่นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ศรัทธานิยมทำกันก็คือ บูชาและขอพรองค์ท่านด้วยดอกไม้ธูปเทียน จากนั้นก็นำผ้าสีแดงที่ได้มาพร้อมกับดอกไม้ ไปผูกไว้กับต้นไม้หรือจุดที่เราต้องการได้เลยค่ะ
อ่อนอ่อนหอมเกตอ่อนอ่อน ล่ำโสมล่ำสีพันดอนมาขอพรองค์หน้าข้าเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าหักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันท่าทาน ศิรการกราบไหว้สัตนาคไทยพอหน้าค่าเด้อท่านเอ๋ย
ต่อไปเราก็จะลอดท้ององค์พญานาคกันนะคะ ซึ่งทางวัดก็ได้ออกแบบให้เป็นซุ้มที่มีทั้งหมด 7 ซุ้มค่ะ โดยเราจะลอดจากส่วนหางไปยังส่วนหัวขององค์พญานาค เชื่อกันว่าช่วยเสริมสิริมงคล
สีผู้สาขาวเหลี่ยมพันละลายงามยิ่งท่านเอ๋ย งามเป็นมานบน้อยซอยไว้ให้ได้นบน้ำงามแท้เด้ท่านเอ๋ย
4. พญาอนันตนาคราช ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง พญาอนันตนาคราชตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขง บริเวณจุดชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2 มีความเชื่อกันว่า บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งนี้ คือปากถ้ำสู่เมืองบาดาล จังหวัดมุกดาหารจึงได้จัดสร้างรูปปั้นพญาอนันตนาคราชแห่งนี้ขึ้นมาโดยมีลักษณะเป็นพญานาคพันรอบเสาสีทองที่มีความสูงเหนือสะพานมิตรภาพ ช่วงลำตัวพญานาคมีเกล็ดสีดำตัดกับแผงสีทอง หันพระเศียรไปทางแม่น้ำโขง องค์พญาอนันตนาคราชนี้เปรียบเสมือนพญานาคน้ำ ซึ่งเป็นหนึ่งในพญานาคสามพิภพแห่งเมืองมุกดาหาร อีกทั้งยังถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งความศรัทธาของชาวเมืองมุกดาหาร และผู้ที่อาศัยอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำโขงอีกแห่งหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวและผู้ที่ศรัทธาในพญานาคด้วยค่ะ 5. สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2 ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง พอเราไหว้ขอพรจากองค์พญาอนันตนาคราชแล้ว เราจะพาทุกคนไปชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2 พร้อมฟังประวัติความเป็นมาของสะพานแห่งนี้สักเล็กน้อยนะคะ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2 เป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เชื่อมต่อจังหวัดมุกดาหารของประเทศไทย ไปยังแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาว สะพานนี้เป็นเส้นทางเศรษฐกิจตะวันตกและตะวันออก ซึ่งเริ่มจากเมียนมาผ่านไทย ลาว และสิ้นสุดที่เวียดนาม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาลุ่มแม่น้ำโขงของธนาคารการพัฒนาแห่งเอเชีย สะพานแห่งนี้ยาว 1,600 เมตร กว้าง 12 เมตร และมีช่องจราจร 2 ช่อง เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2547 และเปิดให้ใช้สะพานในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ 6. ตลาดต้องชมริมโขง ถนนคนเดินริมโขงมุกดาหาร ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมือง หลังจากที่เราชมวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2แล้ว ก็ได้เวลาอาหารเย็นพอดีเลยค่ะ เดินไปอีกนิดหน่อยเราก็จะเจอตลาดต้องชม ซึ่งเป็นตลาดยามเย็นอีกแห่งของเมืองมุกดาหาร เปิดให้บริการทุกวันเวลา 16 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ตลาดแห่งนี้เป็นจุดพบปะของชาวเมืองมุกดาหาร และมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด ที่นี่มีสินค้าวางจำหน่ายมากมาย และเป็นจุดรับประทานอาหารเย็นที่บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมพัดเย็นๆ นั่งกินข้าวชมวิวสะพาน และชมเมืองสะหวันนะเขตในยามเย็น เป็นภาพที่สวยงามที่หาดูได้ยากสำหรับคนต่างถิ่นอย่างเรา เรามากินหมูกระทะพร้อมชมบรรยากาศที่สวยงามของแม่น้ำโขงไปพร้อมกันเลยนะคะ 7. แก่งกะเบา ตำบลโป่งขาม อำเภอว่านใหญ่ แก่งกะเบาเป็นแก่งหินยาวไปตามลำน้ำโขง สายน้ำโขงที่ไหลมากระทบกับแก่งหิน จึงมีการกัดเซาะทำให้เกิดรูปร่างที่สวยงาม ในบางที่จะมีลักษณะเหมือนกับหลุมลึก บางที่จะเป็นลักษณะเหมือนกับถ้ำใต้น้ำ ตรงข้ามกับแก่งกะเบา ก็คือเมืองชัยบุรีของสปป.ลาวค่ะ ในฤดูแล้งประมาณเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม น้ำจะลดจนมองเห็นเกาะแก่งกลางน้ำ และหาดทรายก็จะสวยกว่าฤดูอื่นด้วยค่ะ ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ หรือมาเล่นน้ำกันเยอะในช่วงนี้ นอกจากนี้บนฝั่งของแก่งกะเบาก็ได้มีการปรับภูมิทัศน์ให้เป็นสวนสาธารณะ ซึ่งมีความสวยงามและร่มรื่นมาก แต่ที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ รูปปั้นพญานาคองค์ใหญ่ที่มีเกล็ดหินอ่อนสีขาวหมอก เป็นพญานาคที่ประดับหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โดยมีความสูง 11.11 เมตร ยาว 51.4 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางตลอดลำตัว 1.5 เมตร นามว่าพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช หมายถึงพญานาคผู้นำความเป็นสิริมงคล และความรุ่งโรจน์มาสู่จังหวัดมุกดาหาร องค์พญานาคนี้เปรียบเสมือนพญานาคดิน ซึ่งเป็นหนึ่งในพญานาคสามพิภพแห่งเมืองมุกดาหาร เชื่อกันว่าผู้ใดที่ได้มาสักการะและลอดท้องพญานาคก็จะมีความสุขสมหวังดังคำอธิษฐาน
ติตังพยามานาคายาอาภินัง นาคาสาตุโนปันเต ยามายามากายามวาจาจิตตังอหังวันทาปุชงนาคราชวิสุทธิเทวาปุเช มิ
8. น้ำตกตาดโตน ตำบลโนนยาง อำเภอหนองสูง น้ำตกตาดโตนเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดมุกดาหาร มีลักษณะเป็นน้ำตกชั้นเดียว โดยมีความสูง 7 เมตร แนวราบกว้าง 30 เมตร เรามาช่วงปลายปีน้ำก็เลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่น้ำตกตาดโตนก็มีน้ำเกือบตลอดปี ยิ่งในช่วงปลายฤดูฝน น้ำจะใสเย็นชวนให้น่าลงเล่นเป็นอย่างมาก นักท่องเที่ยวนิยมมาปิกนิกและเล่นน้ำกันที่นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นและเย็นสบายมากเลยนะคะ ส่วนสภาพป่าบริเวณน้ำตกตาดโตน ประกอบด้วยป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังตามธรรมชาติ มีต้นไม้นานาพันธุ์ และที่ป่านี้ก็ยังคงมีสัตว์ป่านานาชนิดให้ได้พบกันอยู่ 9. วัดดานพระอินทร์ ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย วัดดานพระอินทร์ วัดสวยกลางป่าที่แวดล้อมด้วยธรรมชาติอย่างแท้จริง วัดแห่งนี้มีรูปปั้นของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราได้สักการะขอพร แต่ที่เป็นจุดไฮไลท์ของวัดเลยก็คือ ประติมากรรมพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณขนาดใหญ่ โดยตั้งอยู่กลางลานวัด หน้าเจดีย์แก้วชัยมงคล ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ วัดดานพระอินทร์เป็นวัดที่ร่มรื่นมากเลยนะคะ เราจะนำเรื่องเล่าก่อนสร้างวัดดานพระอินทร์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง พร้อมไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามของวัดดานพระอินทร์ไปพร้อมกันเลยนะคะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดดานพระอินทร์นี้ว่า เมื่อก่อนนั้นจะไม่มีพระรูปไหนมาอยู่วัดนี้ได้เลย บริเวณนี้ก็เป็นลานหินกว้างแผ่นเดียวที่ยื่นออกมาจากภูเขาลูกใหญ่ จนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2553 พระอาจารย์อนุชาอธิปัญโย ได้ธุดงค์มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด กว่าจะมาถึงที่นี่ก็มืดแล้ว พอพระอาจารย์สวดมนต์ทำวัดเสร็จ และกำลังจะออกจากกลดเพื่อมาเดินจงกรม ท่านก็ได้เห็นกลุ่มคนนุ่งขาวห่มขาวในบริเวณที่ตั้งของพญานาคณปัจจุบัน โดยท่านได้นิมิตฝันถึงกลุ่มคนนุ่งขาวนั้น ขอนิมนต์ให้ท่านอยู่สร้างวัดที่นี่ และสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ซึ่งพอพระอาจารย์ได้ทำตามนิมิตฝันทุกอย่างเรื่อยมา จนมีสิ่งก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ก็ทำให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาไหว้ขอพร จนได้มีการสร้างองค์ปู่ศรีสัตนาคา องค์อมรินทร์ทรงช้างเอราวัณ และองค์ปู่เกล็ดแก้ว หรือพญาเพชรภัทรนาคราชขึ้น ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ก็ล้วนแต่อยู่ในนิมิตของพระอาจารย์เช่นกัน มีอีกหลายสถานที่ที่สวยงามของจังหวัดมุกดาหารที่เรายังไปไม่ถึง หากมีโอกาสเราก็หวังว่าเราจะได้กลับไปที่มุกดาหารอีกครั้งค่ะ ถ้าคุณกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ไปแค่จังหวัดเดียว แล้วคุ้มค่ากับการเดินทาง เราก็ขอฝากจังหวัดมุกดาหารไว้ในรายการท่องเที่ยวของคุณผู้ชมด้วยนะคะ คุณจะสนุกและมีความสุขเหมือนกับเราแน่นอน และนี่ก็คือ 9 สถานที่ท่องเที่ยว จังหวัดมุกดาหาร